ณช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป พวกเรา ลูกหลานชาวคณะเฉพาะกิจบันเทิงศิลป์ ขอนำเสนอบทละครพูดคำฉัน เรื่อง มัทนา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 
ณสวรรค์ชั้นฟ้ามีเทพบุตรชื่อสุเทพหลงรักเทพธิดาชื่อมัทนา สุเทพมีคนสนิทชื่อมายาวิน วันหนึ่ง สุเทพจึงสั่งให้มายาวินใช้มนต์สะกดพานางมัทนามาหาตน เมื่อมายาวินพานางมัทนามาแล้ว สุเทพจึงกล่าวว่า
นี่มายาวิน ทำไมนางจึงไม่พูดกับข้าเลยฮะ
นางยังตกอยู่ในมนต์สะกดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะแก้ให้บัดนี้พะยะค่ะ
มายาวินจึงร่ายมนต์สั่งนางมัทนาว่า
นางมัทนา เมื่อองค์สุเทพพูดกับเจ้า เจ้าต้องพูดกับท่านเข้าใจหรือไม่
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะตอบท่าน
สุเทพจึงกล่าวว่า
โอ้โฉมงาม พี่นี่รักเจ้ามาก เจ้าจะรับรักพี่ไหม
เต็มใจหรือไม่เต็มใจ ก็แล้วแต่พระองค์
เจ้าพูดจริงหรือมัทนา
แล้วแต่พระองค์จะทรงคิด
เจ้ารักพี่หรือไม่มัทนา
รักหรือไม่รักสำคัญด้วยหรือ
สุเทพสังเกตว่านางมัทนานั้นดูเหมือนคนละเมอไม่มีสติ ถามสิ่งใดก็ย้อนคำถาม จึงถามมายาวินว่า
นี่มายาวิน ทำไมนางจึงมีท่าทางแบบนี้ฮะ
ที่เป็นแบบนี้เพราะมนต์สะกดที่ข้าพเจ้าพานางมา ข้าพเจ้าทำให้นางรับใช้ท่านได้ แต่ทำให้รักไม่ได้
ข้าไม่ต้องการแบบนี้ ข้ารักนางและต้องการให้นางรักตอบ มิใช่เพราะฤทธิ์เวทมนต์ คลายฤทธิ์เดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ โอมโลตัสแมคโครบิ๊กซีเคยไปไหม
ไป
จงกลับมาเป็นเหมือนเดิมเดิมเดิม
เมื่อนางมัทนารู้สึกตัวได้สติกลับคืนมา นางมองไปรอบๆ พอเห็นสุเทพก็ตกใจตั้งท่าจะวิ่งหนี แต่สุเทพมาขวางไว้
โอ้มัทนา มาถึงที่นี่แล้ว เจ้าจะรีบจากพี่ไปไหน
พระองค์ หม่อมฉันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน จำได้ว่ากำลังชมดอกไม้ในสวน ทันใดก็รู้สึกร้อนในอกแล้วก็สลบลงไป
โอ้มัทนา พี่เองที่เป็นคนสั่งให้มายาวินพาน้องมาหาพี่
เหตุใดพระองค์ถึงทำเช่นนั้น หม่อมฉันต้องอายแก่หมู่เทวดานางฟ้า
นางมัทนาร้องไห้เสียใจ สุเทพจึงเข้าไปปลอบ
โอยอดดวงใจของพี่ อย่าร้องไห้ไปเลย เดี๋ยวไม่สวยเอา ที่พี่ทำเช่นนี้ก็เพราะว่าพี่รักเจ้า อยากได้เจ้ามาเคียงคู่ ถ้าพี่ขาดเจ้าไปแล้ว พี่คงต้องตายแน่เลย รับรักพี่ได้ไหม มัทนา
คำที่พระองค์ทรงตรัสมานั้น เป็นเพียงคำพูดของชาย ที่ทำให้หญิงหลงระเริง หม่อมฉันมิอาจรับรักพระองค์ได้
อย่าร้องไห้ไปเลย ที่เจ้าไม่รับรักพี่ หรือว่าเจ้ามีชายในดวงใจอยู่แล้ว
หม่อมฉันไม่มีชายใด และจะครองตัวเป็นโสด ไม่คิดที่จะมีคู่ครอง
หรือว่าเจ้าเห็นว่าพี่เลวทรามต่ำช้า
หามิได้เพคะ พระองค์นั้นทรงเป็นผู้วิเศษยิ่ง หม่อมฉันนี้สิเลวทราม
ยิ่งเจ้าพูดพี่ยิ่งช้ำใจ ความงามของเจ้าทำให้พี่ขาดสติ คิดถึงเจ้าทุกเช้าทุกเย็น
หม่อมฉันฟังแล้วซาบซึ้งยิ่งนัก แต่ก็มิอาจจะรับรักพระองค์ได้ หม่อมฉันทูลลา
เมื่อนางมัทนาพูดจบ นางก็ตั้งท่าจะหนีไป แต่สุเทพเข้ามาจับมือไว้ด้วยท่าทางที่โกรธ
นี่เจ้าจะไปไหน มัทนา
หม่อมฉันอยู่ก็จะทำให้พระองค์ทรงรำคาญเสียเปล่า
ใครบอกเจ้า แม่ยอดดวงใจของพี่ว่าพี่รำคาญเจ้า
หม่อมฉันสังเกตเห็นได้เพคะ
เจ้าอย่ามาล้อเล่นกับพี่ คิดว่าพี่โง่หรืออย่างไร
หม่อมฉันพูดความจริง แต่พระองค์ก็ไม่ทรงเชื่อ ตรัสชวนให้แต่หม่อมฉันรับรักพระองค์ พระองค์เป็นผู้วิเศษยิ่ง มีนางในตั้งมากมายในวิมานแห่งนี้ ทรงจะทรงโปรดหม่อมฉันสักกี่คืน ไม่นานก็เบื่อ ทิ้งให้ต้องเศร้าโศก หม่อมฉันถือคำนี้ว่า ถ้าไม่รักกันจริง แม้ชายใดก็จะไม่ปลงใจด้วย ได้โปรดปล่อยหม่อมฉันไปด้วยเถิดเพคะ
นี่เจ้า บังอาจอวดดีนัก กล้ามาต่อปากต่อคำกับข้า จะให้เป็นสนมนางใน สุขสบายก็ไม่ยอมรักข้า ข้าจะลงโทษเจ้า และจะสาปให้เจ้าไปเกิดบนโลกมนุษย์
อันเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระองค์จะทรงลงโทษหม่อมฉัน หม่อมฉันมิกล้าอวดดี หม่อมฉันช่างอาภัพนัก จึงไม่ได้รับใช้พระองค์ หากทรงเมตตา โปรดให้หม่อมฉันเลือกเกิดได้ตามใจ ขอเกิดเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม และให้ดอกไม้นั้นสร้างประโยชน์บนโลกมนุษย์ด้วยเถิด
ข้าจะให้ตามคำขอที่เจ้าขอ นี่มายาวิน นางขอเกิดเป็นดอกไม้ มีดอกไม้ที่นางว่ามาไหม
มีพะยะค่ะ
แล้วดอกไม้ที่เจ้าว่ามีนี่มันมีลักษณะอย่างไรไหนลองเล่าให้ข้าฟังดูสิ
ไม้นี้ชื่อกุบชกะ มีดอกสีแดงดั่งดวงอาทิตย์ ดอกใหญ่และมีเกสรมาก ดอกบานนาน มีกลิ่นที่หอมไกล อีกทั้งยังมีหนามล้อมรอบพะยะค่ะ
ดีละ เจ้าเป็นดอกไม้นี่ไหม ว่าอย่างไรมัทนา
ดอกไหนหม่อมฉันก็พอใจตามที่ทรงเลือกเพคะ
ด้วยอำนาจแห่งข้า ขอให้นางมัทนานี้ จุติเกิดเป็นดอกกุบชกะบนโลกมนุษย์ ทุกวันเพ็ญนางจะได้เป็นมนุษย์เพียงวันเดียวเท่านั้น แต่ถ้าหากนางได้พบรักแท้นางจะกลายเป็นมนุษย์ตลอดไป แต่หากนางทุกข์ใจเพราะความรัก ก็ให้ร้องขอต่อข้า ข้าจะช่วยนางเอง
โอมอันเวทมนต์แห่งข้า ขอให้นางไปจุติดังคำขอขององค์สุเทพด้วยเทอญ
ณโลกมนุษย์ นางมัทนาก็มาเกิดเป็นดอกกุชกะหรือดอกกุหลาบในกลางป่าหิมวันฤาษีกาลทัสสิ พบเข้าก็นำไปปลูกไว้ที่อาสม เมื่อนางกลายเป็นมนุษย์ก็รักเหมือนลูก วันหนึ่งท้าวชยเสนแห่งเมืองหัตตินาปุระมาล่าสัตว์ก็พบนางเข้า
โอ้โฉมงาม เจ้ามีนามว่าอย่างไรหรือ
ท่านบุรุษผู้ทรงสง่า ข้ามีนามว่ามัทนา
เจ้านี้ช่างงามนัก งามจนข้าหลงรักเจ้าเสียแล้ว เจ้าเล่า คิดยังไงกับข้า
ข้าก็มีใจสมัครรักท่านเช่นกัน
ข้าจะรับเจ้าไปเป็นเมียของข้า
ท่านต้องไปพบผู้ที่คอยเลี้ยงดูข้าก่อน
ท่านผู้นั้นคือใครเล่า
ท่านนั้นคือท่านฤาษีกาละทันสิ
ท้าวชยเสนจึงไปสู่ขอนางมัทนาจากฤาษีกาลทันสี
ข้าแต่ท่านฤาษี ข้านี้มีใจสมัครรักธิดาของท่านยิ่งนัก วันนี้ข้าจะมาสู่ขอนางไปเป็นเมีย ท่านจะว่าอย่างไร
<laughs> ข้าก็มิขัดหรอก หากเจ้าทั้งสองชอบกัน เจ้าคิดดีแล้วใช่ไหมมัทนาลูกรัก
คิดดีแล้วเจ้าค่ะ
<laughs> ถ้าเช่นนั้น ข้าก็ขอให้เจ้าทั้งสอง รักกันมีครอบครัว มีความสุขตลอดกาลเวลานะโชคดีล่ะ
ท้าวชยเสนและนางมัทนากราบลาฤาษีและสาบานรักต่อกันทำให้มัทนาไม่ต้องกลายเป็นดอกกุหลาบอีก จึงพากันเดินทางเข้าเมืองหัสตินาปุระ เมื่อเข้าถึงเมืองแล้วท้าวชยเสนกลับมีนางมเหสีชื่อตันที พระนางจันทีรู้สึกโกรธแค้นและหึงหวงท้าวชยเสนเป็นอย่างมาก จึงขอให้พระบิดาของตนซึ่งเป็นราชาแห่งแคว้นมคธยกทัพมาตีเมืองหัตตินาปุระและใช้โอกาสที่ท้าวชัยเสนออกไปรบหาเรื่องใส่ความนางมัทนาว่านางคบชู้กับสุพางทหารเอกของท้าวชัยเสน ข้าแค้นใจยิ่งนักนางมัทนามันแย่งความรักไปจากท่านพี่ของข้า งั้นเราก็แก้แค้นมันสิเพคะ เจ้าจะให้ข้าทำเช่นไรฮะนางค่อมไหนเล่าให้ข้าฟังสิ เราก็วางแผนให้มันมีชู้สิเพคะ ไหนทำอย่างไรบอกข้ามาสิ เราก็ใส่ความมันว่ามันเป็นชู้กับสุภางไงเพคะ อ๋อเจ้านี้ฉลาดยิ่งนักอย่างนี้ท่านพี่ก็ต้องสั่งประหารมันแน่ๆฝ่ายท้าวชัยเสนเมื่อทราบเรื่องก็ส่งกริ้วมาก
นางแพทย์สยาเจ้ากล้าทำอย่างนี้กับข้าหรือ เจ้าอีกคนสุพาง เจ้ากล้าทรยศข้าหญิงก็ร้ายชายก็เลว
หม่อมฉันไม่ได้เป็นชู้กับสุพางนะเพคะท่านพี่
จริงพะยะค่ะ หม่อมฉันกับพระชายาไม่ได้เป็นชู้กันนะพะยะค่ะ
มันสองคนโกหกเพคะท่านพี่ ฉันเห็นกับตาว่าแกสองคนไปพอดรักกันในสวนใช่ไหมนางค่อม เพคะบัดสีบัดถลงที่สุด อย่าทรงเชื่อมันนะเพคะท่านพี่มันรวมหัวกันหลอกพระองค์
คนทรยศเอามันไปประหาร
ท้าวชัยเสนจึงสั่งประหารนางมัทนากับสุพางต่อมาก็รู้ความจริงว่านางมัทนากับสุพางนั้นบริสุทธิ์ก็เสียใจอำมาตย์จึงได้กราบทูลความจริงว่า
ข้าแต่ฝ่าบาท ข้าพเจ้าไม่ได้ประหารพระชายามัทนากับสุพางค์พระเจ้าข้า
จริงหรือท่านแล้วมัทนาอยู่ที่ใดสุพางล่ะ
สุพางค์ข้าพเจ้าปล่อยให้เป็นอิสระและออกไปรบกับทหาร และตายอย่างสมเกียรติส่วนพระชายานั้น ศิษย์ของฤาษีกาลทัสสิ พาเข้าป่าหิมวันไปแล้วพะยะค่ะ
เมื่อทรงทราบว่ามัทนายังไม่ตายก็ทรงตามไปรับกลับที่ป่าหิมาวันฝ่ายมัทนานั้นเสียใจมากจึงอ้อนวอนขอให้องค์สุเทพช่วยองค์สุเทพลงมาจากสวรรค์เพื่อช่วยนาง
โฉมงาม เจ้าเป็นอะไร ถึงต้องโศกเศร้าเสียใจเช่นนี้
หม่อมฉันเสียใจเพราะความรักจึงวอนขอให้พระองค์ช่วย
เจ้าจะให้ข้าช่วยอะไรล่ะ
โปรดรับหม่อมฉันกลับไปอยู่บนสวรรค์ด้วยเถิดพระองค์ผู้ทรงธรรม
ถ้าเช่นนั้น เจ้าต้องรับรักข้าเสียก่อนได้หรือไม่
ไม่หม่อมฉันมิอาจรับรักพระองค์ได้
บ้า เจ้าช่างโง่เขลายิ่งนัก ข้าคิดว่าเจ้าสำนึกผิด แต่เจ้ากลับเป็นแบบเดิมข้าขอสาปให้เจ้า เป็นดอกกุหลาบตลอดไป โอมเฮียง
ไม่ ไม่เพคะ เมื่อท้าวชยเสนมาถึงก็ไม่ทันการเสียแล้ว จึงได้นำดอกกุหลาบนั้นไปปลูกไว้ที่เมืองหัตตินาปุระ ไว้ทั่วเมืองเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่นางมัทนาผู้เป็นที่รักยิ่งของพระองค์